มาเชียว
ใส่ก็ใส่ตัว
มาใส่นอกลงไป
เมนูเด็ดมื้อนี้ เมนูหยังนี่
ไก่อบปี๊บ
เฮ้อ
เอาปลานี่ยังไง
ผงชูรส
ซื้อปลาเนี่ยป่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ปลามาจุ่มเด้
ฮะ
มาลวกจับวาซาบิ
โอ้ หลายวะนี่
อ๋อกูก็บ่กินข้าวต้อง
น้ำมันหีโอ้ยน้ำมันหอยเลยสวย
ใช้หม้อมึงนะแก๊สไม่ใส่
พอพอพอ เดี๋ยว หาน้ำตาลก่อนนะนึง
มือแล้วนะ เอ้ยฮ้อนแม่นี่ปิ๊บกู ปิ๊บใหม่
พอแล้ว คนมันก่อน พอแล้วนะ
ครบแล้วติ
เออ
แล้วมึงก็อัดเสียงใส่ไป เป็นเสียงเว้านะ
เฮ้ยก็เว้านี่แหละ
เว้าเว้าแบบแบบเว้าแบบเขาจะกำลังฮิตเว้าตอนนี้นะ เว้าแล้วฮิต
โอ้
โปรแกรมเว้านะ
ขาดไปใส่ปลาแดกก่อนสู
อันนี้เลยทุกคน
แซ่บ
อย่างนี้เดี๋ยวว่าติ๊กต็อก
แซ่บบ่
เฮ็ดหยังอะนะ
เดี๋ยวน้ำตาลเชียว
ต้มกบ
น้ำตาล
น้ำตาลวะ อยู่ห้างพู้นเอ้ยได้น้ำตาลถุงเด้มัดอยู่เด้
อันนี้หากินยังวะ
บ่ทางน้ำพูดทางขี้เหงื่อนะ ทางน้ำ
เอามันเคี่ยวได้เลยนะ
เซฟไม่สุก เซฟหำ
คนคน
ไก่ตัวน้อยเนาะ
อืม มึงถ่ายวิดีโอเรื่อยๆอยู่ป่ะนี่
เออ
เออเอือบแล้วแล้วก็มึงก็
ไม่แต่ถึงห้า
บ่สุกก็ไหม้กูเบิ่งคักละ
โอ้ยครับก็ปืดเบิ่งตลอดอยู่
มันต่างหยังกับปิ้ง เอามึงมึงเปิดตลอด
เอาวัน
ซื้อเกลือปะ
พูดเกลือ
มาแล้วละ เพาะหาถุงยางมาให้กูมัดมือก่อนไหม
เอาเอือบแล้วแม่มือแล้วนะ
โอ้มันแซ่บ
มันสิแซ่บ
เฮ้ยเสียกูอีก
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บมากูเช็ดมา โอ้
เสื้อไอ
แมงวันแมงวัน
หาเข้าไป
อันนี้ครั้งแรกที่เห็นนี่
เออ
<laughs>
บ่สุกก็ไม่แหละท่านผู้ชมเอ้ย
บ่สุกก็ไหม้
ต้องสุกแน่นอน
เออ ตีมันหักออกซะบ่
บ่บ่
นี่แบบเมนูกบ
พอแล้วเอาไปไปพายต่อเลยจะเอาขึ้น กดข้างมันกดข้างเลยก็ได้
เสร็จแล้วเนาะ
แล้วค่อยพายต่อ
ขึ้นเตาขึ้นเตา
สู่จะไม่ได้กินยอดนะนะ
อืม กูเบิ่งคายแต่บ่สุก
ปีบมา
จักนาทีจักนาที ขายเบิ่งตลอดบ่
โอ้ ไข่เบิ้งไข่เบิ้งเช็คเบิ้งตลอดเดี๋ยวจะไม่ได้กินยอด
<laughs>
ไม่ ไข่เบิ้งก่อน ค่อยค่อยคุมมัน
ส่วนลงปุ่มเจ็ดสองลูก ไปไปสิโฮ
เด้อ
ส่วนผัก
ในเวลาครอบคลิปแล้ว
พอดีเป๊ะทั้งหมด
ว้าว
perfect งั้นเอาน้ำมาใส่ถึงนะ เห็นแบบ
สวยน้อยเป็นก็ได้เนาะ แล้วซีอิ๊วยังมึงเห็นมึงใส่ บอก
หึ
นี่ครับอยู่
ซีอิ๊วดำ
ได้ปะ
ใส่หยัง
โอ้ย
บ่ได้อันนี้บ้าป่ะ
อู้จะคล่องสินี่ยังวะ
ใส่วาซาบิซะเนี่ยซีอิ๊วดำ
จะเฮ็ด
เอามาไหมเอาไหม
เอ้ยเดี๋ยวไปเอาให้อยู่ห้างพุ่น
ไปเมื่อกี้บอกเอาเลยแล้วกันแล้ว
เอาสิฮู้มึงไปหยัง
เอาไปซี่ดิซี่มาดิ
เอาได้แล้วบัดนี้กูทาย
เนาะเอาเนาะ
เออวอร์มคอก่อนอันนี้ เดี๋ยว
เด้งเด้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ
วาซาบิจักบาทดูตัวหลาย
ตัวเอ๋จะบ้าเด้อ
สมัครจะบาด
นี่
อือ
สมัครสัวจะบาด ก็มันกุ้ง
กัดมันเบิดแหม
อื
ก็มันกุ้งลวกมันครับสู
มอีกะเหมาะขนาด
ก็มันกุ้งลวกให้ครับนะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ยินให้กูได้ไหมสุ
เอาไปที่วะ
โอ้
คอแห้ง
ว้าวไปที่ก้อนก่อนนะก่อน
ใส่ตอนใหญ่พลิกบ่ตอนนี้
เอ่อตอน
พอดีมั้ย
ใหญ่โพด
ก็พอดีพอดีก็พอดี
คันใหญ่เฮ็ดสุกหนึ่งไข่ดู
เนาะ
อันนี้บ่บ่
มันเกิดกึกนิดนึงไง
บ่สุกซะ
บ่
มันบ่กึดเด้สุกเด้
เอาไปไปเปื่อยหนึงไง
มันมัน อันนี้พอดีละอันนี้พอดีเนี่ย
พอดีหยาบแม่นี่
ไหนก็
เอาลวกใส่เครื่องนั้นมันบ่คาวปานใดเห็นบ่
ซ้ำกิน
มันบ่มีเครื่องนั้นมันคาวเลยลวก
อืมเนาะ
ใจจั่งใด
อืม เฮาเพิ่นเฮา
ว้าว
อ๋อ
หินกันทอนทูดังเลยเนี่ย
เออ รุ่นรุ่นรุ่นเป็นจั่งใด
ลองมา
ยกแรก จักชั่วโมงแล้วนี่
น่าจะชั่วโมงไป
สองเนาะสองชั่วโมงแล้ว โอ้สองชั่วโมงสับ
พอดีเชียวปงเลย
อีกนิดนึงบ่
ปงเลยปงเลยน้ำแห้งแล้ว
ถ้าสะพอนดิ ได้แล้วเนาะโอ้ผิวน้ำหม้อแม่นี่ไหม้
พอละ
ว่าอยู่เหม็นเหม็นคิว
เฮ็ดจังได
ๆยก ไก่นะ
มันบ่เฮ็ดอันเกาะไว้
เอาคีบอันคีบไว้เลยคีบมาคีบ พี่บุญ
ปลานี่ไปไว้ตู้แม่
เดี๋ยวไปถังก่อนเดี๋ยว คีบคอมันนะ
ขาดที่เชียว
โอ้เขียวไว้เขียวไว้ <coughs> เฮียละ จงให้สะพอนอันนี้นะ
สวย
ขอบใจเด้อกันเลยเละ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาลงเอาลงเอาเอามาลง
เอายังใส่ปะ
อ่อนอยู่โอ้ สะพอนมาขี้เออสมศรีมาขี้มันลงดู แก้วสิแตก ปลาติดเลยเอาไปล่างเอาไปเสีย กลัวแล้วเพราะเอาน้ำเต็ม
เอาน้ำมาใส่ไหม
ฮะ
เอาน้ำใส่ถ้วย
มึงขี้ไปไว้พูนะบนล่างพูนะ เอาปลาปิ้งไหม จี้มึงดูสุกบ่ เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
ดูดู
บ่สุก บ่สุก บ่สุก
สุกแล้ว
ยัง
เปื่อยๆซะ ยังยังยัง
มันจะเป็นสุก
ไปจังไหนไปเนี่ย
ปิ้งอ่ะบ่ เดี๋ยวอบไหมนึ่งไหมนึ่งไหมเออ อัดไหมเอาน้ำมาใส่ถังนี้น้ำมาใส่อันหม้อ เอาน้ำมาใส่หม้อนะ ยังยัง เบิ่งเล็กอันนี้จนแมง มันก็สิยกอันจานใส่คนกระบอกเลย เออ เออฮ้อน โอ้ขาด
แก้วออกก่อน เอาแก้วใหม่เลย
ยับไปดูยับไปดู
จับไก่มาไก่เนี่ย
เล็กอันนี้จนขาด เอ้ยโยโยโย เอาน้ำมาทิ่มใส่ก่อนไป
เดี๋ยวนี่จะนั่งใช่ไหม
เอาแก้วนี่ก็ได้นั่นแก้วเก่าก็ได้นะ
พับบ่ได้ฮ้อนทางนี้
กูจับมาแล้วนะ เหี้ยเนี่ย เอาไก่มาใส่เลย คุย ได้แล้ว ซุปใส่มันก็เข้าเลยนะ
เฮ้ยมันเฮียแล้ว
บอนซุปอันนี้ แดงอยู่ คุณ อันนี้แบบ
ข้างในมันสุกก็ที่ข้างในมัน
ยัง
จะได้แบบนี้ ยากอีกแล้วกูเฮ้ย
ฮ้อนอ่ะ
มาได้
บ่ใส่นะนั่นนะทอดเอาตกคือเอา ปิ้งเอา ปิ้งก็กินก่อนเลยปิ้งอันนี้กินก่อน
มา ใส่อย่างนี้โอ้แม่
ขี้ออกเลย นี่ ตับ ตับไต ใส่พุง อัดอัดอัด ค้างไว้หน่อยเนาะ
บ่บ่ออกกันเราจะปีตามหลัง
บัวจะกินก่อนนะ ปิ้งตำหลังปะ
หลังใหม่
มันสิดีปะ
ของบ่มีคนเบิ่ง คนเบิ่ง อ๋ออบตัว
โอเค อีก ชั่วโมงหนึ่ง